สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีครีมหน้าขาวมากมายหลายอย่างหลายยี่ห้อให้เราเลือกใช้กันนะคะ เพราะใครๆเนี่ยก็อยากจะมีผิวหน้าที่มันขาวใสแล้วก็ดูอ่อนโยนจริงไหมคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าหลายๆคนที่มีปัญหาผิวมากมายเนี่ยมาจากการใช้ครีมหน้าขาวที่มีสารอันตรายนะคะทำให้ไม่ว่าจะทำให้เกิดผิวบาง ผิวแพ้ง่าย ใช้ครีมอะไรไม่ได้เลยนะคะ หรือหลังจากหยุดใช้ครีมตัวนั้นแล้วเกิดผดผื่นแล้วก็สิวตามมานะคะ ที่แย่กว่านั้นเนี่ยก็คือเกิดรอยดำรอยด่างที่ผิว หรือเป็นฝ้าถาวร ซึ่งอาจจะเกิดจากที่ครีมเหล่านั้นเนี่ยมีส่วนผสมของสารต้องห้ามอย่างเช่นสารไฮโดรควิโนนกรดวิตามิน A และก็อะไรอื่นๆอีกมากมายที่เขาใส่เข้าไปเพื่อให้มันขาวเด้งในเวลาไม่กี่วัน แต่ผลตามมาร้ายแรงอย่างมหันต์นะคะสำหรับใครที่กำลังจะมองหาครีมหน้าขาวสักตัวหนึ่งเนี่ยค่ะแอนจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ชุด Derminet Whitening นะคะของ DERMINET Center ของเรานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผ่านการจดทะเบียนจากอย.ทุกตัวเลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตรายแน่นอนนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะมาดูกันเลย Derminet Natural Cleansing Milky Lotion นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ เป็นโลชั่นเคสเครื่องสำอางนะคะ ใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวนะคะเนื้อโลชั่นเนี่ยเป็นสีขาวบางเบานะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูเนื้อนะคะ บีบลงมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เขาจะเป็นสีขาวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ กลิ่นเขาเนี่ยจะหอมนะคะ จะใช้ในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ให้หมดจดนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักๆนะคะ แล้วก็วิธีใช้เนี่ยเราก็จะคลีนนะคะ ให้ทั่วหน้าเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะใช้สำลีชุบน้ำเช็ดออกอีกรอบนึงมันก็จะสะอาดหมดจดเลยนะคะ จากนั้นก็ล้างออกนะคะ ล้างออกยังไงก็จะล้างออกด้วยตัวที่2นะคะ เป็นโฟมล้างหน้า Derminet White Essence Facial Foam นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ล้างหน้าโดยเป็นโฟมล้างหน้าสูตรผิวขาวค่ะ เนื้อโฟมจะมีสีขาวนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แต่จะไม่มีฟองนะคะ แอนบีบให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นสีขาวกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมมากนะคะ ไม่มีฟองนะคะบีบลงไปแล้วเนี่ยก็ใช้ล้างหน้านะคะ ให้ทั่วหน้าเป็นประจำเช้าแล้วก็เย็นนะคะ จะรู้สึกถึงได้เลยว่าผิวหน้าเราเนี่ยจะสะอาดแล้วก็ขาวขึ้นนะคะ ตามลำดับนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าสูตรปรับผิวขาวนะคะ ตัวถัดมานะคะ จะเป็น Derminet Facial Skin Toner นะคะ คือตัวนี้นะคะ Facial Skin Toner เขาช่วยยังไงนะคะ จะเป็นโทนเนอร์ใช้เช็ดผิวหลังเช็ดเครื่องสำอางนะคะ หลังล้างหน้า เมื่อกี้เราเช็ดเครื่องสำอางไปแล้วโดย Milky Lotion ถูกไหมคะ แล้วเราก็ล้างหน้าด้วยโฟม เสร็จแล้วเราจะมาตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์น้ำของเขาจะเป็นสีใสๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เราจะเช็ดเพื่อช่วยให้ รูขุมขนเรากระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีสีนะคะ จะเป็นสีใสๆแต่จะมีกลิ่นอ่อนๆอ่อนหอมอ่อนๆนะคะ จะช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ หลังจากเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วเราก็ต้องต่อด้วย Derminet White and Firm Eye Cream นะคะ White and Firm Eye Cream ตัวนี้ จะช่วยลดรอยคล้ำรอบดวงตาของเรานะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ กระชับได้ด้วยนะคะ ก็คือไอ้ที่เหี่ยวๆรอบดวงตาเนี่ยที่คล้ำแล้วก็เหี่ยวจะกระชับแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวแอนบีบให้ดูนะคะ นะคะเนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ใช้ทารอบดวงตาได้เป็นประจำเช้าและเย็นนะคะ แล้วก็วิธีการทาตาให้ถูกต้องเนี่ยนะคะ เราอย่าถูนะคะ ให้ใช้วิธีการแดบจากหัวไปหางนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ อย่าใช้วิธีการถูเนาะเพราะยิ่งถูจะยิ่งทำให้เกิดรอยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากดูแลบำรุงตาไปแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ พระเอกของแอนนะคะ ตัวนี้ เป็น Derminet Whitening C Complex Serum นะคะ ตัวนี้ จะเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ช่วยลดและยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะคะบำรุงผิวให้ขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ แอนจะให้ดูว่าสีของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีออก ส้มๆ ชมพูชมพูนิดนึงนะคะ เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ พอบีบลงไปปุ๊บจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถทาได้เลยเซรั่มเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเนื้อเขาจะบางเบาแล้วก็เกลี่ยได้เร็วนะคะ ตัวนี้เนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเซรั่มบำรุงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเซรั่มที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Derminet Revitalizing นะคะ Derminet Revitalizing Serum ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกออกไป แล้วก็ให้มันเผยผิวใหม่ที่มีความสดใสแล้วก็ขาวสว่างมากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดรอยดำคล้ำให้จางเร็วขึ้นนะคะ เนื้อเซรั่มจะเป็นสีใสนะคะ ดูนะคะ เป็นสีใสไม่มีสีนะคะ ไม่เหมาะนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวบอบบางระคายเคือง ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวออกนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นครีมบำรุงนะคะ ครีมบำรุงเนี่ยก็จะเป็นตัว Derminet White Lightening Cream นะคะ ตัวนี้นะคะ Derminet White Lightening Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นครีมบำรุงนะคะ เนื้อเข้มข้นนะคะ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จะช่วยบำรุงไปพร้อมกับการปรับผิวของเราให้ขาวขึ้นนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ หอมนะคะ ลักษณะเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแอนให้ดูนะคะ นี่เป็นสีขาวนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ พอเราเกลี่ยไปเนี่ยก็จะซึมเร็วมากนะคะ นี่ จะช่วยบำรุงนะคะทำให้หน้าเราไม่แห้งเกินไปนะคะ ชุ่มชื่น แล้วก็พร้อมปรับผิวขาวไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้คือ Derminet Whitening Cream ค่ะ
ปรึกษาปัญหาผิวพรรณและรูปร่างได้ที่ DERMINET Center ทุกสาขา หรือ Call Center 02-801-6151 หรือ LINE ID derminet และ www.derminet.com ค่ะ